กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยกระผมทิดแดงคนไข้เป็นผู้ดำเนินรายการ นะครับนำเอาข้อมูลแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจต่างๆจากหลายสำนักหลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา เอามาฝากตอนบอกสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกัน และกันเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนาะของวันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับอีกสิบมื้อเท่านั้นพี่น้อง กาสีเข้าสู่บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ เอาสิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางของ อาจารย์ทวีนะครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมา หาเก่าเก่าหาเพิ่นมาเด้ออาจารย์ทวี นะครับตัวเดียวบนล่างของอาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องครับสองงวดต่อเนื่องแล้วนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมานี่หามานะครับมาบนมาล่าง งวดก่อนพุ้นนี่สองพี่น้องครับสองตังว่าสี่ตัวเนาะนะครับงวดก่อนพุ้นในงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาละเด้อนะครับพี่น้องครับ แนวทางจากแม่พุทธาสวีเดนพี่น้องผมนะครับอาจารย์หมู่บ้านนอกอาจารย์หนุ่มเมืองอุบลนะครับแนวทางหวยสายป่านะครับพ่อสุพรรณบุรี ที่แดงรวบรวมมาฝากไว้ในคลิปนี้นะครับให้พี่น้องได้พิจารณากัน เป็นการทำนายตัวเลข การออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของแม่พุทธาสวีเดนเนาะ นะครับแม่เพิ่นแบ่งปันมา ข้างบนเพิ่นเลขวิ่งเลขเด่นมีห้ามีเจ็ดมีสี่นะครับแม่เพิ่นก็จับเอา ตัวเด่นแหละมาใส่กันนะครับพี่น้องครับคันพี่น้องขึ้นมักนะแม่เพิ่น ใหญ่สองตัวเอาเด้อนะครับใหญ่หาเจ็ดใหญ่หาสี่ ใหญ่เจ็ดสี่เอานะครับข้อมูลข้างบนของ แม่พุทธาจากสวีเดนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยข้างล่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นแบ่งปันข้างล่างมานะครับวิ่งสามพี่น้อง สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหกนะครับสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหกเด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าสามนี่สิมาแรงคักเด้ นะครับโดยเฉพาะข้างล่างนี่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าสิซ้ำใดเนาะนะครับสิมาแรง ตั้งแต่ ต้นงวดฮอด เลขออกคือจังหางวดวังหันบ่นะครับ หางวดวังหันนี่ก็โอ้ยสมซาสมลือเด้เนาะพี่น้องเนาะ ครับสมกับดังอีหลี แตกบนแตกล่างแต่ว่ากันนั่นแหละนะครับหลายผู้หลายคนก็ บ่ได้หยิบตัวละห้าสองนะครับเพราะว่าเพิ่นออกแล้วเนาะนะครับ ไผสิคิดว่ามันออกตัวเก่าดูปานนั้นสวัสดีเนาะ นะครับก็หัน แม่นอีหลีนะครับเก่ามาอีหลีซั่นเด้ แนวทางของอาจารย์หมูบ้านนอกพี่น้องครับถัดมา ข้างบนข้างล่างเด้อเด่นเพิ่นสี่ตัวนี่มีเก้ามีหนึ่งมีแปดมีสองพี่น้องครับอาจารย์หมูบ้านนอก นะครับเพิ่นจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสอง หนึ่งแปดและก็หนึ่งสองนะครับเพิ่นขีดเส้นใต้ที่เก้าสองกับหนึ่งสอง ครับโอมีแปดสองนำพี่น้องนะครับ สามตัวเก้าหนึ่งแปดและเก้าหนึ่งสอง สองมกราคมหกเก้านะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์หมูบ้านนอกพี่น้องครับ ก็ช่วงนี้อากาศหลายพื้นที่นี่รู้สึกว่าสิเย็นลงเนาะบ้านพี่น้องเป็นจังใดแน่ เมื่อวานนี่ยังเอาๆอยู่เด้นะครับแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็เย็นลงก็ดีแล้วล่ะนะครับบ่ถึงกับว่าหนาวคัก ทิดแดงมักอยู่ยามหนาวนี่มันประหยัดพลังงานพี่น้อง มันบ่ได้เปิดพัดลมซั่นเด้กว่าสิว่า ตามมาด้วยข้อมูลของอาจารย์หนุ่มเมืองอุบลพี่น้องผมนะครับ อาจารย์หนุ่มเมืองอุบลเพิ่นแบ่งปันมาเป็นข้างบน เด่นหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสองห้า เจ็ดห้า แปดห้า แล้วก็ห้าห้านะครับสามตัวสามเจ็ดห้าและสามแปดห้าพี่น้องครับ สองห้า เจ็ดห้า แปดห้า ห้าห้า สามเจ็ดห้ากับสามแปดห้าอาจารย์หนุ่มเมืองอุบลข้างบนเพิ่นเด้อใบเนี่ย นะครับ และกะถัดมานี่เป็นข้างล่างเพิ่นพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นเด่นสามนะครับโอ้ยมาแรงอีหลีนะครับพี่น้องครับเพิ่นจับคู่ให้สามห้า สามสอง สามเจ็ดกับสามสามนะครับสามห้า สามสอง สามเจ็ดและสามสามขอบนแนวทางข้างล่าง ของอาจารย์หนุ่มเมืองอุบลนะครับพี่น้องครับ ส่งข่าวหาเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใด ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวดังนะครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิมาจาก การคำนวณเนาะสูตรต่างๆเขานี่แหละนะครับหรือว่ามาจากความฝัน สาลือมาแต่ไสก็แล้วแต่ล่ะ นะครับมีความปรารถนาดีประสงค์อยากให้พี่น้องท่านอื่นมีโชคมีหมาน ขอเชิญแบ่งปันมาทางช่องตามติดชีวิตอีสานไดเดอร์นะครับพี่น้องครับ ทิดแดงคนไข้ยินดีเป็นสื่อกลางเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลเหล่านั้นให้พี่น้องท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนำกันต่อไปเนาะ มองติดต่อทิดแดงอยู่มุมจอทั้งหัวทิดแดงนี่เป็น คิว อาร์ Code ไลน์นะครับพี่น้องก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปสแกนไลน์นี่เขาก็จะได้เป็นเพื่อนกันนะครับมีหยังก็แบ่งปันพูดคุยกันทางไลน์นี่โอ้ย สะดวกคักพี่น้องนะครับยุคนี้สมัยนี้เนาะ นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้บ่สะดวกใส่แอปพลิเคชันต่างๆก็สามารถโทรได้ตรงได้เด้อ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เบอร์โทรทิดแดงแต่ว่าก็ต้องกราบประทานอภัยล่วงหน้าคันแม่นทิดแดงคุบบ่ทันรับบ่ทันจังซี่ก็ได้เนาะ นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนหลายๆ แล้วก็เฮามา ตามต่อข้อมูลแนวทางของอาจารย์ทวีนะครับอาจารย์ทวีในงวดที่ผ่านมา ห้าเก้าเก้าห้านี่เพิ่นมาในพี่น้องนะครับห้าเก้าเก้าห้านี่เพิ่นมานะครับสามตัวนี่เพิ่นให้เป็นศูนย์ห้าเก้าเนาะนะครับศูนย์ห้าเก้า ห้าสามเก้านะครับคันว่าห้าแปดเก้านี่ก็สิแตกสามตัวละ นะครับนี่คือข้อมูลของอาจารย์ทวีนะครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมา สำหรับงวดนี้นะครับ สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอาจารย์ทวีเพิ่นแบ่งปันมาพี่น้องครับ ในตารางเพิ่น แถวที่แรกนี่มีหกกับสามนะครับแถวที่สองนี่มีห้าอยู่กลางเนาะแล้วก็แถวล่างสุดนี่มีแปดกับศูนย์เด้อ นะครับเพิ่นให้เป็นเด่นห้ากับหกพี่น้องครับเด่นบนล่างห้าและหก ห้านี่เด่นก็หกเด้อเพิ่นขีดเส้นใต้ตั้งว่าสองเส้นเนาะ นะครับเพิ่นจับคู่ให้ห้าหก ห้าสาม ห้าแปด หกสาม หกแปดและหกศูนย์นะครับพี่น้องครับ เน้นที่ห้าหก ห้าสาม ห้าแปดนะครับ และกาสามโตเพิ่นพี่น้องครับหกห้าสาม หกห้าแปด สามห้าแปดและสามหกแปด ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ทวีนะครับพี่น้องอยากสอบอยากถามหลายกว่านั้นกะ นั่นแหละนะครับมองสอบมองถามอาจารย์เพิ่นกะแปะไว้ให้อยู่ นะครับ ถัดมาจากอาจารย์ทวีนะครับก็สิเป็น ข้อมูลแนวทางของ หวยสายป่านะครับกับขอบคุณหลายๆเด้อหลวงพ่อครับ เพิ่นแบ่งปันมาสองหางพี่น้องครับสองหางบนล่างเด้อศูนย์ห้ากับแปดเจ็ด สองมกราคมหกเก้านะครับศูนย์ห้าและแปดเจ็ดนะครับพี่น้องครับหวยสายป่า นะครับ เราพี่เราน้องเด้อพี่น้องผมนะครับปีใหม่นี้เนาะวันที่หนึ่งวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้านะครับบ้านทิดแดงเพิ่นมีบุญใหญ่ตัวละพี่น้องครับเป็นบุญ ยกซอฟ้าเอกสลองศาลาการประเรียน นะครับทิดแดงก็อยากเล่าพี่เราน้องเนาะมาเอาบุญน้ำกันนะครับรวมเป็น เจ้าภาพทอด ผ้าป่าสามัคคีนะครับ ทอดณวัดหนองจิกบ้านหนองจิกตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับในวันที่หนึ่งนะครับย่ำกลางเว้นนี่ก็ ทอดผ้าป่าแล้วก็เพิ่นก็สี มีมหรสพเนาะเป็นหมอลำพื้นบ้านจากชมรมศิลปินพื้นบ้านอำเภอนาดูนนะครับแล้วก็วันที่สองนี่เป็นมือที่เพิ่นยกช่อฟ้าเอกนะครับฉลองศาลาการประเรียนนะครับพิธีบวงสรวงต่างๆกะ ยามกลางเว้นในมือวันที่สองนะครับส่วนยามกลางคืนนี่ก็มหรสพ หมอลำคณะใหญ่บัวริมบึงนะครับพี่น้องครับ ทิดแดงขออนุญาตเราพี่เราน้องเด้อนะครับมาเอาบุญใหญ่เทอนี้นำกันนะครับพี่น้องผม กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆนะครับ และการถัดมาเป็นข้อมูลแนวทางของพ่อ สุพรรณบุรีนะครับ พ่อสุพรรณบุรีใบนี้นี่เป็นกำลังวันของเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นจัดมาเป็น จัดมาเป็นเลขล่างเนาะนะครับกำลังวันมีหกมีสามมีห้าแต่ว่าเพิ่นวิ่งสามเด้อ พอเพิ่นจับให้สอง สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าพี่น้อง นะครับข้อมูลแนวทางของพ่อสุพรรณบุรี พี่น้องผมนะครับโอ้มาแรงคักเนาะ เลขสามนี่นะครับ แล้วกับหลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นระบุเป็นล่างเลยเด้พี่น้อง ให้มาให้เขาเด้อ คือจังหนวดงวดหนึ่งหันนี่ก็หานี่ก็โอ้นะครับ คักอีหลี หาสองเป็นเลขตัวเก่านี่ หาอยู่ไสก็หาได้เนาะนะครับจนกระทั่งว่าเลขออกว่าซั่นต่อไป มีเอ็นพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นว่าอยู่โอ้ยทิดแดงเอ้ย เขาเจ้าเอาเลข หาสองมาให้กับ บ่เอาว่าซั่นว่าตั้งว่าหาใบเขาเจ้าเอามายัดให้ บ่เอาว่าซั่นว่า <laughs> สิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นวิ่งบนล่างสูตรเก่าเพิ่นเด้อเก้ากับสามพี่น้องผมสองมกราคมหกเก้า เก้าและสามนะครับเป็นเลขวิ่ง บนล่างสูตรเก่านะครับของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับ สิพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางตัวเดียวบนล่างนะครับ ตัวเดียวบนล่างของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ สองงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมาเพิ่นเข่าพี่น้องงวดหนึ่งหันนี่ก็หาเนาะ หาตัวเดียวบนล่างนี่ก็หาบนหาล่างอีหลีนะครับเก้าห้ากับห้าสองพี่น้องครับงวดก่อนพุ่นนี่สองนี่ครับกะสองมาตั้งว่าสี่ตัวเนาะนะครับสองห้าสองกับสองสองพี่น้อง เอางวดนี้ ตัวเดียวบนล่างของอาจารย์หนุ่มเมืองยศก็คือ เลขศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์พี่น้องผมศูนย์อย่างน้อบัดเนี่ย นะครับ สองมกราคมหกเก้าตัวเดียวบนล่างนะครับศูนย์พี่น้องครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศ มีตัวเด็ดตัวดีก็ลองจับใส่เบิ่งนะครับสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาบนมาล่างอยู่เด้เนาะ งวดนี้สิเป็นศูนย์อย่างน้อสะเดนะครับ เอาย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับ ท้ายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ